สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องปัญปัญ ลำเพลิน OFFiCIAL นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนเวทีนะคะ
สถานที่ อันนี้คือ
อุ้ยเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ได้ขึ้นมาเหยียบ
แผนกแต่ละแผนกเพิ่นกำลัง
เวทีหมอลำนะคะ
ตั้งนะคะพี่น้อง เข้ากับสิบ่ไกลเพิ่นปานใด เพราะว่า
นี่นะคะบรรยากาศตอนนี้นะคะ
เขาจะกำลังทำงานผลิตอยู่นะคะ
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศด้านหลังเวทีนะคะ ใกล้สิขึ้นได้
คือบรรยากาศ
ใกล้สิได้ขึ้นแสดงแล้วนะคะตอนนี้
อันนี้คือแม่โดมนะคะแม่วันนี้จะแม่เอาก็ถึง
เอิ้นไหม
แม่โดม
ไอฝ่าไอดินเนาะ
เอิ้นนางสัตว์
เจ้
เจ๊ เอามาเป็นเช่าเหรอว่าเป็นเช่าติ
เจ้
ว่าเป็นเช่าเป็นกะลีเหรอว่าเป็นติ คือจิว่าเป็นเจ
แม่
เอาพี่น้องอันนี้ก็คือเต้นที่มันปันนะคะแต่ว่าเขาจะบ่ทายเพิ่นบ่เพิ่นขี้ลายแห้ง ค่ะพี่น้องอุ้ย ไปแล้วช่วยแล้ว ได้ลบออกด้วยนี่ได้ตัดออกด้วยนี่ มันเห็นหัวนมเลยตัดออก ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาจะพาพี่น้องพา ดูบรรยากาศ เป็นยังไง สวัสดีครับไอ้ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
พี่สบายไหมจ้า อันนี้กับแผนกคนคือตลอดพี่น้อง
จ้าแม่คนเก่าจ้า
คนใหม่คนไหลแหละแต่ผู้เสียบด้วยจ้า
จ้าโอ้ยชุดเหียบโป๊โป
ว้าย อุ้ยเห็นหัวนมน่ะ
หัวนมโอ้ย
ลงไม่ได้นะเนี่ย
โอ้ยออกสื่อด้วยนี่
เว้ย
เซนเซอร์ด้วยนี่เซนเซอร์ให้ด้วยนะ
มีคนเบิ่งคลิปก่อนบ่รอบนี้ มากินยากจัง อันนี้กับแผนกคนพี่น้อง อันนี้ก็ น้ำดื่มเครื่องชูกำลังอยู่ทางนี้นะคะสำหรับใครที่อยากกินน้ำดื่มแล้วก็พี่น้องเป็นบรรยากาศน้ำดื่มค่ะ
แจกของขอบคุณอนิสากันลูก
อะไรนะ
ปรบมือค่ะอนิสาแจกคนละขวดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แจกอีหยังก่อน
เรียบร้อยค่ะ
เอ็มร้อยตีเดี๋ยวได้ตีแค่20,000ก็ได้มือแรกอีกแจก สู้ยังกินหาอร่อยอยู่ก็ชอบ
มันมาเด้อสนามมันมาเด้อ
เจ้า นี่เป็นกำลังกินของหนักหน่อยอันนี้คนคู่กันได้พี่น้องเด้อ อันนี้คือน้ำหวานโอ้ยยังไม่ได้กินน้ำหวานเนาะ
หน้าบาดตาแป้ง
ถ้าเปลี่ยนยังเขายังก็เข็นคนตะแล้ว
บ่แม่นดอก
พี่น้อง อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์คือจังไทยพี่น้องเบื้องหมู่บ้านเหนือจากกับบ่มีจีปาถาเอียงมากมายไกลกองเป็นโชว์ที่อลังการงานสร้างสำหรับใครที่อยากมาดูก็มาดูสำหรับใครที่อยากไม่มาใครที่ไม่อยากมาดูก็มาดูนะคะ ทุกคนอันนี้คือพ่อแดกคอนมอยของเรานั่งสื่อลืออยู่ทางนั้นนะคะ ทุกคนคะช่วยเพื่อนด้วยค่ะ
มาเดี๋ยวความมาบวนเนาะ มาเดี๋ยวความไปอึ้งลึงอยู่แล้ว
เพียงจะได้ก่อน
อึ้งลึงอยู่
โอ้ยขนมเราได้บ้าง พยายามทายกล่องคนละค่ะไม่เคยถูก
กอดกันอยู่หันละกู ต้องกอดกันอยู่
แสดงในค่ำคืนนี้นะคะ ไปดูข้างนอก สวัสดีค่ะ <laughs> กินข้าวแซ่บบ่
นี่ เธอมีแฟนเหรอตี
มีแฟนแล้วค่ะรักแฟนมาก
เออ
ผักนอ เขาเริ่มมีอย่างคือเขียวคน เขาเริ่มเขียว
บ่ได้เขียวค่ะมันสะท้อนผ่าสแลน
สะท้อนบาดทะเลนยัง โมแมนละ
มันสะท้อนผ่าสแลน
โมแมนละ แฟนกล่องหลังก็บอกเนาะ
ค่ะพี่น้องไม่กำลังอกกำลังใจ
การเตรียมแคมป์
แม่ มาให้กำลังอกกำลังใจ
เตรียมการแสดง
นอนรับในเด้อ
ในค่ำคืนนี้
สวัสดีค่ะ
งามเนาะ
สวัสดีช่องพี่ปันปันนะคะ พี่น้องค่ะฝากติดตามด้วยพวกเราด้วยนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเจอกันค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ของหมดอายุได้จังมาขาย
บิ๊กไอก็คือ ใส่ปุ๊บก็คือมื่นตาว่าผมเริ่มสร้าง
พี่น้องสำหรับ EP นี้ก็ไปสมัครกันนะคะไปเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะทุกคนฝากติดตามช่องอนิสาต้นเสนอลำเบอร์ Official ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆนะคะสำหรับนี้เราเจอกันนะคะ1 ทุ่มตรงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องไปแต่งตนแต่งตัวกันนะคะพี่น้องก็คือประมาณนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วค่ะ
ว่าท่านได้งานอยู่เมื่อยหรอ
นี่แหละก็ทายไปแล้วก็ รอถามผู้นั้นผู้นี้ไป ให้มันครบ8 นาที เดนเซอร์ผู้นั้นนั่นมองมันขายเพียงแต่หนา นี่อย่างแน่นอนจ้า นี่อย่างแน่นอน
สวัสดีค่ะทำอะไรคะวันนี้
ค่ะ ชอบพี่ปันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าสิเริ่มแต่งหน้าแล้วค่ะ
วันนี้กินข้าวหรือยังคะ
กินแล้วค่ะ กินสามรอบสี่รอบเลยตั้งแต่เตือนมาหอดงานเนี่ย
แม่นุ้ยทำกับข้าวอะไรคะวันนี้
วันนี้เขาแกงเส้นค่ะแกงเส้นใส่
แกงเส้น
วิญญาณไก่
มีส้มตำไหมคะวันนี้
เครื่องใน มีค่ะ
มีทุกวันเลย
แกง แม่ถ้าบอกอีหลีดิแกงเส้นร่อน
แกงเส้นร่อนค่ะ
โอ้ แกงวุ้นเส้นค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชิคเก้นเส้นร่อน
อืม ก็มาเป็นวิญญาณวิญญาณบ่ได้แม่
อาบน้ำแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะอาบน้ำแล้วค่ะอันแต่งบ่ายค่ะแต่งหน้า
วันนี้เขาเริ่มกี่โมงคะ
น่าจะ ตี 1ไม่เกินนั้น
เริ่มงานเริ่มงานหนึ่ง
เริ่มประมาณ ทุ่มครึ่ง2 ทุ่มประมาณนี้ แล้วแต่ไอ้งานดอก อย่าลืมให้กำลังใจนะคะวันนี้ เต้ยเสดิร์ดเฮฮาม่วนแน่นอนค่ะ พร้อมจอยหน้าเวทีมากเลย ขอให้ฝนตกเด้อค่ะเด้อ รอหลุมอยู่ห่างยันฝนตก
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมมาม่วนมาจอยกันหน้าเวทีด้วยค่ะ เจอกันอีกแล้วทำ
มาค่
มา
อะไร
ะ
ค่ะ
คะคนนี้
หลอกลวง makeup ค่ะ และ beauty shop นะคะ เครื่องสำอางทุกประเภทนะคะ
อุ้ย
ทั้งมีอายุและทั้งหมดอายุค่ะ
ส่วนมากขายอะไรคะ
ขายของหมดอายุค่ะ
ขาย ของหมดอายุเป็นหลักค่ะ
คอนแทคเลนส์ค่ะ ใส่ปุ๊บตาบอดปั๊บค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ปุ๊บตาบอดปั๊บค่ะ
ราคาเป็นกันเองไหมคะ
เป็นกันเองค่ะ
เป็นมิตร
เป็นมิตรค่ะ
เป็นมิตร
มิจฉาชีพค่ะ
มิจฉาชีพ
นี่นะคะ
คนตานี่สวยทว่า เออคนตานี่คือสวยแถบ อุ้ยแพงโคตร
ร้อยเดียวขาดตัวจ้าวันนี้
แพงอ่ะ
กระตัดอันผมแตกปลายเจ้านะมาเฮ็ดเอา
ทักทายกล้องนะคะสวัสดีค่ะ นี่นะคะเราจะแต่งตัวแล้วนะคะ
เที่ยวสวนสัตว์ไปสู่เสือคงเขือ
ไม่ได้ละไม่ได้ซื้อบีไม่ได้กินน้ำดอกขนมมา
ดูฉากของเรานะคะวันนี้
ปลอดภัยแล้ว
เจอกันอีกแล้ว
แล้วครับผมเราก็จะเจอกันทุกวันอยู่นี่แหละ
อาบน้ำหรือยังคะ อาบน้ำหรือไป
บอได้บอ
เอา <laughs> นี่
บอได้บอ
อาบแล้วใช่ไหม
ไปย้อนบางคลิปบางนูกระสุนนี่ล่ะ คลิปนี้กระสุนนี่อีก หนูว่าสภาพอากาศบ่ เป็นใจกับฮอนแล้วล่ะ
กำลังเตรียมตัวจะขึ้นแสดงในค่ำคืนนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องพี่ปัญปันลำเพลิน Official ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ